สวัสดีครับพบกับอาจารย์แทนนะครับผมกับช่องหวย แทนเถิดเทิงบันเทิงหวยลาวไทยถามว่าทำไมวันนี้อาจารย์มาอะไรยังไงเหรอหวยรัฐบาลนะครับผม คืนนี้อาจารย์จะลงสรุป หวยรัฐบาลล่างนะครับผม แต่นะครับมีการสนุกร่วมชิงรางวัลนะครับผมอาจารย์จะแจก10รางวัลนะครับรางวัลละ200บาทนะครับผม200บาท แต่มีข้อแม้ว่าต้อง ทายเลขให้ถูก2ตัวล่างอาจารย์ที่จะปัก นะครับผมเม็ดเดียวของอาจารย์คืนนี้คือเลขอะไรนะครับ ทายให้ถูกนะครับ200 บาทนี้คุณมีค่าอยู่2อย่างคุณจะรับเป็นเงินสด ถ้าเป็นเงินสดได้พรุ่งนี้เลยทันทีถ้าคุณจะรับเป็นรถ สลากกินแบ่งรัฐบาลลอตเตอรี่นะครับคุณจะได้ไป2คู่คุณเลือกเอาว่าคุณจะเอาแบบไหนนะครับผมทายเสร็จแล้วก็อยากจะได้แบบไหนตอบมาเลยนะครับผมคืนนี้ให้เวลายันเช้าเลยครับผมคุณมีเวลายันเช้าถามว่าเพราะอะไรทำไมอาจารย์มาถึงมาทำแบบนี้หรอเมื่อกี้โมโห <laughs> ต้องหาวิธีดับโมโหนะครับผมอ่ะต่อไปครับ ทายมาคืนนี้อาจารย์จะลงนะครับสรุปคลิปหวยรัฐบาลล่างนะครับงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2563 นะครับที่จะออกนะครับนี่วันนี้ที่ 12 ในอีก 4 วันมันจะไม่ทันแล้ว ถ้าใครจะเอา ลอตเตอรี่นะครับหรือสลากกินแบ่งรัฐบาลถ้าอาจารย์ไม่ทันงวดนี้อาจารย์แถมงวดนี้ไปยันงวดหน้าเลยเอาซีอาจารย์แถมแบบนั้นเลยแต่ถ้าใครจะเอาเป็นรางวัลเงินสด พิมพ์มาเลยครับหรือว่าส่งซิกมาให้อาจารย์ว่าถ้าคุณทายถูกนะครับ เลขบัญชีของคุณคืออะไรนะครับ10รางวัลครับรางวัลละ200บาทหรือว่าลอตเตอรี่2คู่นะครับผม จัดมาครับถ้าไม่ถูกหมายความว่าถ้าอาจารย์ส่งให้ไม่ทันงวดนี้นะครับผมงวดหน้าครับงวดหน้าแต่ว่าถ้าส่งให้ทันอาจารย์จะส่งให้นะครับผม คือส่งย้อนหลังไปเลยถ้ามันใช่อย่างซิ่งอย่างที่อาจารย์คำนวณนะครับก็จัดไปถ้าไม่ใช่นะงวดหน้าแถมให้1เอาซิเอาไหมเอามา ไม่มีอะไรหรอกครับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นการแค่คำนวณนะครับผมอาจารย์ไม่อยากจะให้ทุกคนมาเชื่อสูตรทุกสูตรมันมีเข้ามีหลุดน่ะ ใช่ไหม ทุกคนเข้ามาดูเลขนะเพราะทุกคนแบบคิดเองก็ไม่ได้หรือว่าคิดเองได้แล้วก็ยังไม่มั่นใจในตัวเองหรือยังไงอะไรแล้วแต่นะครับ แนวทางมันก็คือแนวทาง แยกแยะนะครับคุณต้องแยกแยะออกว่าที่ผมลงเนี่ยมันก็โอเคแล้วมันถือว่าเป็นแนวทางก็เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะครับผมเป็นแนวทางที่ให้คุณเลือกนะ ถ้ามันไม่ใช่คุณไม่ชอบคุณก็ผ่านนะครับไม่ใช่แล้วมากดไม่ชอบนี่ เราจะมาดูทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมกำลังใจมีให้กันบ้างเวลาผม คือผมก็อยากจะให้กำลังใจผมต้องการที่แบบหมายความว่าที่ลงเลขทุกวันนี้ต้องการช่วยเหลืออยากให้ทุกคน ถูกอะใช่ป่ะอาจารย์เขาคงอยากให้คุณผมไม่ได้แบบเรียกร้องจากคุณนะเว้ยว่าประมาณคุณถูกเท่านั้นเท่านี้คุณต้องมาให้ผมนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยคุณไม่ต้องซื้อเผื่อผมนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่มันไม่ใช่ผมไง ผมซื้อผมเองได้นะครับผมซื้อผมเองได้ถ้าผมจะซื้อนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าผมวางเลขอะไรผมก็ซื้อตัวนั้นแหละถ้าผมจะซื้อถามว่าแต่ผมจะซื้อไหมแล้วแต่มันอันนี้มันเรื่องของผมถูกป่ะแต่คุณเชื่อผมไหมถ้าคุณเชื่อคุณซื้อคุณไม่เชื่อคุณผ่านคุณเชื่อใครคุณไปตามคนนั้นคุณไม่จำเป็นต้องมาตามผมเข้าใจป่ะผมไม่ได้ดังผมไม่ได้เด่นผมไม่ได้แม่นผมไม่ได้อะไรมากมายผมเป็นแค่แนวทางคนหนึ่งเข้าใจไหมแทนนะครับผมนะชื่ออมรศักดิ์สิริมงคลนะเป็นแค่แนวทางคนหนึ่งนะครับผมที่ว่า พยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะ คำนวณน่ะ ให้คุณเข้าใจทุกคนเข้าใจนะครับถึงแม้ว่าผม โทรศัพท์ผมจะอาจจะไม่ดีหรือว่าโทรศัพท์คุณอาจจะไม่ดีเอาที่มัน 50-50 คุณไม่ต้องคอมเมนต์อะไรมามากมายขนาดนั้นนะครับว่าประมาณแบบ เก็บไว้ดูคนเดียวหรือเปล่า <chuckles> แถวบ้านหรือว่าเป็นเพื่อนผู้หญิงเนี่ยประมาณโหย นะ กึ่งๆนะครับ คุณอาจจะไม่เห็นนะครับคอมเมนต์ผมคุณฟังผมน่ะ คิดว่าผมนะพูดอยู่แล้วก็เสียงดังพอนะครับ โทรศัพท์ผมก็ไม่ใช้ถูกๆนะเครื่องเป็นหมื่นเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ แบ่งเบานะครับผม 50-50 ครับ คิดถึงตัวเองบ้างคิดถึงผมบ้างนะครับอย่า ซิซัวตามานะครับไม่งั้นมันจะเละเทะมันจะทำให้อารมณ์ผมปั่นป่วนเนี่ยแจกเลยปั่นป่วนปุ๊บแจกเลยนะครับมา10รางวัลจะเอาแบบไหนว่ากันมาทายมาให้ถูกแล้วกันคืนนี้ผมจะฟันอะไร2ตัวล่างนะครับผมจะสรุปให้ แล้วก็ ขอให้โชคดีแล้วกันนะฮะ ทำทุกอย่างทุกวันนี้ เต็มที่ครับอยู่ที่ว่าคุณจะเปิดใจให้ผมมากแค่ไหนก่อนที่คุณจะมาคอมเมนต์อะไรหรือว่าติดตามกันน้อยไปหรือว่ายังไม่รู้อีโหน่อีเหน่ ไม่รู้ฝีรู้แฟนไม่รู้รู้หกรู้เหวอะไรพวกนั้นก็เอานะถ้าคุณไม่ชอบคุณผ่านไปครับคุณก็ไม่ต้องมาติดตามอะไรผมเนาะ อาจารย์เยอะแยะมากมายโด่งดังนะครับดังๆเยอะแยะก็ไปตามเขาครับผมไม่ได้ดังอะไรครับผมก็แค่คนคนหนึ่งที่ พยายามอยากจะให้เลขพวกคุณนะครับไม่ว่าจะ ถูกจะผิดนะครับแต่ว่าใช้ความสามารถส่วนตัวเราคิดว่า มันก็เกินกว่า 50% นะครับที่มันถูกต้องเพราะฉะนั้น ก็ถึงได้อยู่ทุกวันนี้หน้าด้านทนที่จะให้เลขนะครับผมถ้ามันผิดมากกว่านั้นต่ำกว่า 50% ผมก็คงไม่อยู่ให้พวกคุณด่าหรอก นะ ก็นิดนึงนะครับผม ก่อนจะมาติดตามกันเนี่ย ดูไปก่อนนะครับผมแล้วก่อนที่จะคอมเมนต์ว่ากันก็ถ้าไม่ชอบไม่ต้องคอมเมนต์เลยครับ ก็ผ่านไปสิอะไรอย่างเงี้ยนะผมไม่ชอบผมก็ผ่านไปนะผมไปดูคนนั้นคนนี้โอ๊ย ไร้สาระก็ผ่านอะไรเนี่ย คุณเป็นอะไรครับคุณเป็นเบอร์หนึ่งของโลกเหรออะไรอย่างเงี้ยคุณจะมานั่งคอมเมนต์ผมเพื่ออะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันทุกคนหรือว่าไม่ใช่คลิปเฉพาะไอ้เรื่องพวกนี้นะเรื่องหวยเรื่องอะไรเนี่ยอาจจะเป็นคลิปอื่นที่แบบเขาไปทำอะไรเขาไปกินนู่นกินนี่หรือว่าเขาจะนั่งกินโชว์กินเขาจะไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่คุณไปกดไม่ชอบ ไปดูเขาแล้วยังไปกดไม่ชอบนี่หมายความว่าอะไรเนี่ย มันหน้าด้านหรือเปล่า ปัญญาอ่อนมัน ไม่ชอบยังเป็นดูเขาอีก ไร้สาระ มาทายมา10 รางวัลแจกไปเลย เผื่อถูกรางวัลที่1นะใครเอาลอตเตอรี่อ่ะ <laughs> แต่ถ้าใครจะเป็นเครดิตบอกมานะครับ แล้วไงก็สะกิดมานะทายให้ถูกก่อนละกันว่าผมจะวางเลขอะไรคืนนี้แล้วเจอกันครับ